การพิมพ์พินอิน สัทอักษร พยัญชนะสระวรรณยุกต์ในภาษาจีน ในเครื่องโทรศัพท์ที่จะไปดูที่การตั้งค่า แล้วก็เลือกที่ภาษา ถ้าแป้นพิมพ์เรายังไม่เป็น Gboard เราก็คลิกที่คำว่า Gboard แทนนะคะ มีแป้นพิมพ์หลาย ๆ ภาษาให้เราได้เลือกพิมพ์นะนี้แนะนำพี่ไปว่าแบบที่ 1 คือให้เราพิมพ์นะเนื่องจากว่าพี่เขาพิมพ์ว่า谢谢老师แล้วก็น่าจะทักทายสวัสดีตอนเช้านะคะว่า早安ก็เลยแนะนำพินอินที่ถูกต้องไปนะคะ โดยใช้แป้นพิมพ์นะแบบที่ 1 คือพินอินลองพิมพ์ให้ดู ถ้าเป็นแป้นพิมพ์พินอินนะมันจะมีลักษณะแบบนี้นะคือจะมีตัวสัทอักษรพินอินนะเหมือนกับภาษาอังกฤษเลยนะจริงๆแล้วมันเป็นการสะกดด้วยพินอินนะมันจะไม่เหมือนภาษาอังกฤษนะทีนี้เราจะตอบพี่ท่านนี้ไปว่า谢谢ใช่ไหมเราก็คลิกไปที่คำว่าตัว C นะคะเราเลือกเลยขึ้นต้นประโยคเราใช้ตัวใหญ่นะคะ C E A 谢นะคะมาต่อเลยนะคะ อยู่ในประโยคแล้วพิมพ์ตัวเล็ก 谢谢ตัวนี้ไม่ถูกนะ 谢谢ตัวนี้นะคะ 谢谢เขาต้องการบอกว่า谢谢老师ใช่ไหมคะ แล้วก็น่าจะทักทาย老师ว่า จื้อเอา早อาเนอัน早安นะคะแบบนี้นะคะนี่ก็คือคำตอบแบบที่1นะคะเราจะใช้แบบที่2ก็ได้ในกรณีที่เราไม่ทราบว่ามันมีแป้นพิมพ์ภาษาจีนอยู่นะคะเราใช้แป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะก็ไปที่เปลี่ยนนะคะคราวนี้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นแป้นพิมพ์นี้นะคะในเครื่องของพี่หมวยจะเป็นแบบนี้ภาษาอังกฤษมันจะไม่เหมือนพินอินนะถ้าเราจะต้องการใช้ตัวใหญ่เราก็ต้องพิมพ์อักษร capital letter นะคะ C ทีนี้พอตรงนี้ก็ E เราต้องท่องเป็นพินอินนะแต่จริงๆแล้วใช้แป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษได้อยู่นะคะพอมาเป็นตัวนี้นะเราก็กดค้างไว้ค่ะแล้วเราก็มาเลือกสัญลักษณ์นี้นะคะแป้นพิมพ์ภาษาจีนจะเป็นสัญลักษณ์ของเสียงโทนะคะแต่ถ้าเป็นในภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเป็นเสียงเอกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้แป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ยเราอย่าอิงเอาเสียงของภาษาอังกฤษนะคะเราต้องนึกถึงพินอินของภาษาจีนนะไม่งั้นมันจะสับสนแต่อันนี้คือให้ใช้ไปชั่วคราวในกรณีที่มันไม่มีจริงๆนะแต่เราต้องการที่จะฝึกพิมพ์พินอินนะคะก็ใช้วิธีนี้นะเซีย เฉียได้แล้วนะคะ เหล่าชื่อ ทีนี้ ภาษา จีนเอานะ มันไม่มีสัญลักษณ์ของเสียงเอกในภาษาจีนอย่างชัดเจนนะคะ มีแต่ตัวนี้ที่ พอจะแทนได้ คือมองก้อมแกล้มก้อมแกล้มไปได้ แต่มันก็ยังไม่ใช่เสียงสั่งเซิงของ วรรณยุกต์จีนนะ แต่ บอกแล้วว่าเพื่อความง่ายในการฝึกนะคะ ก็ ให้คิดว่าเป็นเสียงเอกในภาษาจีนนะคะ เหล่าชื่อ เหล่าชื่อก็ต้องใช้ตัวนี้เสียงหนึ่งเสียงอินผิงนะคะเซี่ยเซี่ยเหล่าชื่อได้แล้ว นี่เจ้าอันใช่ไหมเจ้าจื้อ ซื้อเอา เจ้า เจ้าไม่ต้องใช้วรรณยุกต์นะคะเจ้า เจ้า อัน แต่ว่าอันต้องใช้นะคะกดค้างเพื่อมาเลือกสัญลักษณ์นี้นะคะ เจ้าอัน ได้แล้วนะในกรณีที่เป็น ภาษาอังกฤษเราก็จะได้ตัวนี้นะคะในกรณีเป็นแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้ ทำไมพี่หมวยถึงอยากให้ใช้ แป้นพิมพ์พินอินเพราะว่าข้อดีของการใช้แป้นพิมพ์พินอินภาษาจีนก็คือ มาดูกันนะคะว่ามันดียังไง เมื่อสักครู่นี้ที่เราพิมพ์เรากลับไปที่พินอินนะพินอินจะเป็นสัญลักษณ์นี้นะคะแป้นพิมพ์พินอินภาษาจีนแบบรูปย่อนะคะ เมื่อเราคลิกไปใช่ไหมคะ เมื่อเรากดไปที่สัญลักษณ์เนาะ ถ้าเราไม่คลิกค้างนะ มันจะ เมื่อเราสะกดที่ถูกต้องนะคะสะกดพินอินถูกต้อง เซียเสียเราสามารถพิมพ์ตัวจีนได้เลยนะคะ เลอเอาเหล่าชื่อเห็นไหมคะว่ามันจะเด้งออกมาเลยเป็นตัวจีนให้เรา เจ้า ถ้าเราได้คำว่าเจ้าแล้วใช่ไหม เราสามารถมาเลือกได้เลยว่าเจ้าอะไรในนี้มันก็จะมีให้เราเลือกนะ มีไหมมีเจ้าอันไหม มันไม่มีถ้าไม่มีเราก็มาพิมพ์อันเจ้าอัน เราก็จะได้ ประโยคเซี่ยเซี่ยเหล่าชื่อ เพื่อนำไป ประกอบ ตัวจีนคือตัวนี้เนาะเซี่ยเซี่ยเหล่าชื่อเนี่ยค่ะตัวจีนคือด้านบนสุด นะคะต่อมาจะเป็นพินอินนะคะตัวพินอินตัวอ่านพินอินที่ถูกต้องนะคะแต่ในกรณีที่เราไม่มีแป้นพิมพ์พินอินเราสามารถใช้แป้นพิมพ์ นี้ได้นะคะภาษาอังกฤษนะแล้วก็เลือกตัวอักษรและใส่วรรณยุกต์แบบที่พี่หมวยแนะนำเมื่อสักครู่นี้ ก็ได้เหมือนกันนะคะเพื่อความง่ายนะในการฝึกภาษาจีนนะคะเราก็ใช้วิธีนี้ ลองไปทำดูนะคะ